สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอพาไปรู้จักกับดอกไม้ที่เรียกว่าพิศวงสีส้ม หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Fairy Lantern หรือโคมไฟแม่มด ดูเผินๆ น้องเหมือนหลุดมาจากหนังแฟนตาซีเลย ดอกไม้สีส้มสดโผล่ขึ้นจากดินแค่บางช่วงเวลาของปี แต่รู้ไหม ต้นไม้นี้ไม่มีใบ ไม่มีลำต้น ไม่มีคลอโรฟิลล์ไม่สังเคราะห์แสงด้วยนะ เจ้าพิศวงสีส้มเนี่ยเขากินซากโดยตรงผ่านเห็ดใต้ดิน ฟังแล้วอยากจะศึกษาเรื่อง fungi ขึ้นมาเลยแฮะ เจ้าพิศวงสีส้มเป็นพืชสาย dark mode ชอบอยู่ในป่ามืดชื้นๆ มีระบบที่ช่วยให้น้องอยู่รอด เรียกว่า Mycoheterotrophic หรือการดูดอาหารจากเชื้อราที่อยู่ใต้ดิน เมื่อถึงเวลาบาน ดอกของน้องจะมีโครงสร้างที่ซับซ้อน เหมือนกับเขาวงกตขนาดจิ๋ว เพื่อดักให้แมลงตัวจิ๋วอย่าง fungal net เข้ามาช่วยผสมเกสร นอกจากความมหัศจรรย์แล้ว น้องยังมีด้านเศร้าอีกด้วย ตอนนี้น้องสุ่มเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ ด้วยการออกดอกแค่บางช่วงเวลา และไม่มีสิ่งใด ๆ ที่บ่งบอกถึงความอยู่ของน้องๆ เหนือพื้นดิน เลยทำให้หาตัวน้องพิศวงสีส้มเจอได้ยากมากๆ บางสายพันธุ์เคยหายไปจากโลกถึง 150 ปีเต็ม เช่น Thismia neptunis ที่เพิ่งถูกเจอใหม่อีกครั้งที่บอร์นิโอ หลังจากหายไปตั้งแต่ปี 1866 บางชนิดอย่าง Thismia americana จากชิคาโก ตอนนี้สูญพันธุ์ไปแล้วจริงๆ ไม่มีใครเจออีกเลยตั้งแต่ปี 1916 ต้นพิศวงสีส้มเป็นอีกหนึ่งพืชลึกลับที่ทั้งสวยทั้งหายาก ทั้งเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับในป่าฝน ครั้งหน้าไปเดินป่าช่วงหน้าฝน อย่าลืมก้มมองพื้นดินดีๆ บางทีอาจเจอพิศวงสีส้มของจริงก็ได้นะ ถ้าใครเจอตัวน้องฝากถ่ายภาพมาแชร์กันด้วยเด้อ